ครับสวัสดีครับ ทุกคน ทุกท่านทุกหม่องทุกบอลนะครับเนาะครับวันนี้มาตาใสฟาร์มครับ อ่าพิกัด อ่าบ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็ก อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ เห็นอยู่นี่เบิ้งอยู่นี่ครับมื้อนี้ อี พี สองครับ แต่มีแต่ตัวงามๆเด้พี่น้องมื้อนี้ ราคา สิเป็นจังไดก็สิพาพี่น้องไล่เบิ้งนะครับเอาเบิ่งกันให้จบครับมื้อนี้เห็นผูกไว้อยู่นี่มีแปดเบอร์แปดรายการ ก็จะเป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกผู้แม่ม่านแม่สาวมีให้พี่น้องเลือกเนาะครับเนาะเอาครับเบิ่งอยู่นี่มีแต่แดงแดงงามๆครับ ผู้จะหาไปเลี้ยงเป็นตาครับนี่จังซี่ครับนี่ หน้าหนาตันตันจังซี่มีให้พี่น้องเลือกเนาะครับสั่นครับเนาะเอาสิพาไล่เบิ่งราคาเด้อครับเด้อไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีป้าอนันต์แล้วก็
สวัสดีครับ
เอฟ ซี อนันต์ออนทัวร์ด้วยค่ะสำหรับ อี พี แรกก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ภายในสองชั่วโมงก็หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
อืม
มื้อนี้ตาใสฟาร์มก็มีงัวแม่ทองมาให้สองแม่แล้วก็แม่ลูกมาอีกสี่โคมจ้ะ
อืม
สี่โคมกับงัวงัวแม่สาวอีก
ครับ
มื้อนี
เอา
้
ช่องทางการติดต่อเฮาครับ
เอ่อตาใสฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็กอำเภอนาเจือกจังหวัดมหาสารคามค่ะ Facebook ตาใสฟาร์มค่ะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ
ครับ
ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้นะคะ
ครับ ถึงว่าจากคอจากฟาร์มเฮาด้วยครับเด้อการรับประกันครับ
ขาทกขาถอนหางดอกหางด่างดูขางสุดมดลูกออกทางเฮาประกันให้หนึ่งเดือนค่ะ
อืมรับประกันอยู่ที่หนึ่งเดือน
ค่ะ
อันทุกตัวต่อรองเลยบ่ครับ
ต่อรองได้ค่ะ ส่งฟรีอีกร้อยหนึ่งร้อยกิโลค่ะ
กัน โอ้ ทุกตัวต่อรองเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยโล
ค่ะ
โอ้มื้อนี้มีแต่งามๆ
ค่ะ <laughs>
เอาไปเบิ่งราคาพร้อมกันเนาะเฮาเริ่มจากทางไหนก่อนครับเนี่ย
จ้ะ งัวท้องเลยค่ะ
ไปเบิ่งงัวแม่ม่านแม่ท้องนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับนำพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ม่านแม่ท้องใส่ งามๆเกียรติดีๆนะครับหัวโล้น
หัวโล้นแต้งค่ะ
หัวโล้นแต่งเนาะ
ค่ะ
เลี่ยมดีครับเลี่ยมดีเกียรติ เกียรติงามเกียรติดีนะครับเด้อนี่ส่งเงินแสนผลละส่งเพิ่น ตัวนี้ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้ส่วนสูงแล้วค่ะ สูงร้อยห้าสิบท้อง เค เอฟ เจ็ดสอง ได้สามเดือนค่ะ
อืม ท้องกับ เค เอฟ เจ็ดสองเจ้าสีประดูสามเดือน
ค่ะ
เป็นท้องที่ใดเนาะครับ
อันนี้เพิ่นว่าท้องแรกค่ะ
อืมเอาเขาทาเนาะ
ค่ะ
ราคาเปิดร้านเลยครับเนี่ย
สองหมื่นแปดพันบาทค่ะ
โอ้
ค่ะ
งามเลยราคาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาครับ
ยังเชื่อง
ช่วงนี้ก็ราคางวดค่อนข้างจะพุ่งจักหน่อย ค่อนข้างจะดีขึ้นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ราคานี่ถือว่างามเด้ อันผู้ที่หาไปเลี้ยงครับได้ไปคือไปรุ่นแค่เพียดนั่นแหละครับนี่ของเขารับประกันแน่นอน เบิ่งถ่ายด้วยครับเด้อพูดอะเครื่องดำ ความสูงซ้ำบ่ไหวเนาะ
ค่ะ
ร้อยห้า
ค่ะ
เล็บคออ้าวดีดีดีพี่น้อง
โบทครบเครื่องค่ะ
นมนมสวยเลยครับเด้อบ่มีติงแม่นี่
ค่ะ ขอบตาดำค่ะหน้าขาดำเครื่องค่ะยาวใหญ่
โอ้ เน่าเนาะ เน่าอาดลาดแดงฉ่ำๆพี่น้อง ส่งดีเขาทาได้เล็บหนาดีดี นี่นี่ขอบตาดำใบหูดำ
ค่ะ
หูนี่เพียงปากเนาะ
ค่ะ
หน้าขาดำเต็มนะครับหน้าขาหนา อ่าเบิ่งเพนยางจักบาทจักข้าวก็ได้ครับนี่ นี่ รับประกันให้ทุกแผลแล้วพี่น้อง
ค่ะ
อ้าวแม่บักไงเลยแม่นี่เนาะ ส่งเงินแสนเพิ่นครับส่งเพิ่นส่งดีส่งงามพุ่นน่ะ น้ำล้างอาลาดเด้อครับเด้อน้ำล้างอาลาดบด จัดจัดเลยครับ นี่ คุยหลังดำซ้ำตัวนี้เนาะ
จ้ะ
นี่อ่ะนี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับของตาสายฟาร์มครับ มาจากได้เบอร์โทรอยู่นี่นะครับเด้อพี่น้องทักทายมาเลยครับ ครับบัดนี้มาเบิ่ง เบอร์ที่สอง
ค่ะ
หัวโล้น
แม่ท้องค่ะ
หัวโล้นธรรมชาติเลยตัวนี้เนาะ
ค่ะธรรมชาติค่ะ
เบอร์ที่สองสาวทองแรกครับ
ค่ะสาวท้องแรกหกเดือนค่ะ
โอ้สาวทองแรกหกเดือนกับพอ
ค่ะ วิโก้สองล้านค่ะ
โอ้พอยางเก่งกันตัวนี้เนาะ
ค่ะ
สูงหลายไปไหนเนาะครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
อืมนี่คือการรับประกันความสูงครับ
ค่ะ
หน้าขาดำดำเต็มเนาะ
ค่ะ
โอ้บดมาดีสีแดงฉ่ำครับพี่น้อง
ค่ะ
เยี่ยมงาม ท้องแรกซ้ำ
จ้ะ
จักเดือนแล้วครับประกันท้อง
หกเดือนค่ะ
ฮะ
ท้องวิโก้สองล้านหกเดือนค่ะ
โอ้หกเดือนหกเดือนโอ้เขาท่าเขาท่า เอาครับพี่น้องอยากได้ส่งงามๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ
ค่ะ
แม่นี่เลยครับเด้อท้องแรกหัวโล้นพร้อมเนี่ย อันราคาเปิดร้านไปเลยครับ
สองหมื่นแปดพันค่ะ
นี่ครับ หลักสองก็กลัวครับโอ้งาม
ค่ะ
เป็นตาอยากได้ไปเลี้ยงยุ่มบ้านนี่ เอาหมื่นกลัว มันเป็นที่ฮ้อนแดดหรอบ่ <laughs> มันอยาก เอาหอมกินน้ำหรอติโอ้แดงงามเนาะ
ค่ะ
โอ้หนางามครับหนาโล้นโล้นธรรมชาติหูสันนะครับเด้อ นี่หูสันหูกินครับนี่หนาขาคอเล็บบ่มีบาดบ่มีเปื่อยครับ อ่ะยางก็เบิ่งดันถ่ายจักหน่อย นี่เครื่องดำครับ เครื่องดำสวยเลยเอาย่างเบิ่งนี่ละ นมงามบ่มีติงเนาะ
ค่ะบ่มีติ่งค่ะ
อ่ะบัดยางเขาทา ราคานี้นะครับเด้อส่งฟรีร้อยโล
ค่ะ
ส่งให้พี่น้องฟรีอีกร้อยโล
จ้ะประกันทุกตำหนิค่ะ
นี่ อืมประกันทุกตำหนิ
ค่ะส่งฟรีร้อยโลต่อรองได้ทุกเบอร์นะคะ
อ่ามักตะสีแม่นี่สีงามอีหลีอะ
จ้ะ
เหลี่ยมเขาทาเนาะ สาวทองแรกเด้อครับได้ไปรุ่นกันแค่เพศครับ น้อยกินน้องอ่านี่พูดอ่ะ อ่ะย่างให้พี่น้องเห็นเลยครับนี่ อ่านี่คือเบอร์ที่สองเนาะ
ค่ะ
ครับบัดนี้เบอร์ที่สามเลยครับเด้อแม่งานแม่ม่านโอ้แม่ทำงามครับ
ค่ะ แม่ลูกตัวเมียค่ะ
บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สามครับเป็นแม่ลูกลูกแม่
ค่ะ
อันลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ลูกสาวของ วี แอล โลโจค่ะ
โอ้งามงามหนาดีเนาะ
ค่ะ
ผู้นำรางแม่ย่อยย่ำยางนี่พี่น้องเบิ่งจักเดือนเนาะครับนี่
ค่ะ สามเดือนค่ะ
สามเดือน
ค่ะ
อืมเตรียมตัวลำตัวครับน้ำราง
เนื้อหนัง
ให้ว่าอูรัวได้เด้อครับเด้อไม่นี่เพิ่นอูรัวเลยสามเดือน มีใบเนาะ
ค่ะ มีใบค่ะ
วิวีเอลโลโจบัดนี้แม่นี่ ไอ้สูงหลายส่ำใดครับแม่
สูงร้อยสี่สิบสามค่ะ
ประมาณร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
แม่เพิ่นเครื่องนมอมอยู่ตัวนี้แม่
ค่ะ เป็นเครื่องอมค่ะ
เครื่องอมนมบ่มีติ่งเด้อครับ เด้อคอแข้งขาเรียบดีแต่ว่าลูกเครื่องดำดำ
ค่ะ ลูกตัวนี้ลูกตัวที่สองแล้วค่ะ
อ๋อลูกตัวที่สองเพิ่น
ค่ะ
ไปงัวผูเนาะหนอกตั้งเนาะ
จ้าน้องตั้ง
แผ่นหลังยังเป็นร่องเสืออยู่
จ้า
ตั้ง แม่เพิ่นหนางามๆนี่ครับแม่งวดนี้หนาดีดีนี่หน้าผากกว้างๆหน้าสั่นๆครับนี่หน้าใหญ่ๆอืม
จ้ะแม่อ้างใหญ่ๆค่ะ รุ่นนี้รุ่นจ้อยบ่เป็นเนาะป่ะ
แม่นมันนั่น
คล้ายๆดูกหมู
มันโพนดี
ค่ะ
ว่าโพนดีอ่ะพี่น้องเป็นตาเลี้ยงบัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับบัดนี้
เปิดไว้สองสองหมื่นแปดพันบาทค่ะ
โอ้พี่น้องสองหมื่นแปดพัน
ค่ะส่งฟรีอีกร้อยโลต่อรองได้ค่ะ
สองหมื่นแปดพันนี่ตัวรองเลยนะครับเด้อ
ค่ะ
เอาพี่น้องเป็นเป็นตาเลี้ยงคือกันบัดนี้มันราคามันถือครับพี่น้องราคามันพอดีบ่แพง
ค่ะ
แต่ก็บ่ถือจนเกินไป
ค่ะ
พอดีพอดีอยู่ในอยู่ในเงินเฮาที่เหมาะสมกับเงินเฮาพอซื้อได้นะครับ ไปหาย่างหางโดดเด้อครับเด้อคันรุ่นนี้เดี๋ยวนี้เด้อนี่อันเดี๋ยวนี้ อันนี้ต่อได้พร้อมไหมนมดีซ้ำแม่นี่เนาะนี่ครับรอบๆเบิ่งกล้ามขาเอ่อกล้ามเนื้อให้มาดีครับแม่นี่น้ำรางมีนมบ่มีติ่งคอคอนี่บ่มีเปื่อยเนาะ
ค่ะ
นี่หน้าใหญ่ๆครับหน้าผากกว้างปากใหญ่ไหมนี่อ่าโพนดี นี่เด้อเพิ่นว่าท้องสร้างอ่างดีแม่นี่ตัวนี้
ค่ะ
ลูกก็นิ่งดีเนาะ
ค่ะ
<laughs> แม่ก็คุ้นดีครับแม่นี่ โอ้พี่น้องได้ไปอยู่งานไปหากินหยานั่งคุณแท้รถดิ <laughs> คุณดีครับนี่คุณน่ะน้ำล่างลูกสาวเพิ่นนะโอ้ยมึงพี่น้องน้ำล่างมึงโอ้ยคุณน่ะถ่ายกันลามดีอ่ะเบอร์ที่สามครับ เป็นตาเลี้ยงครับ เบอร์ที่สี่ครับแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ค่ะ
แม่เพิ่นนี่ก็ให้หัวโลดรถครับ มันเขาบ่เหงา
จ้ะ
เขาจำจำเลยเขาตุปุเนาะ
ค่ะ
นี่ลูกสาวนี่จักเดือนครับ
ลูกสาวได้สองเดือนค่ะ
ลูกพ่อไหนครับ
ลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกแท้ลูกแรกค่ะ
อ๋อเป็นลูกแรก
แม่นค่ะ
เอาครับ แม่ลูกลูกแม่เป็นลูกแรกเด้อครับเด้อลูกสาวช็อกโกแลตเห็นอยู่นี่แม่นี่สูงหลายไปไหนครับนี่
ค่ะ ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
โอ้แม่ครึ่งดำงามครับบัดนี้นี่ เครื่องดำงามแม่บ่จอยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับแม่ลูกผู้ใดอยากได้แม่ลูกอ้วนๆนะครับเด้อแม่นี่ บ่จอยเลยพี่น้อง
จ้ะ นมก็สวยค่ะป๋านมบ่มีติ่งเรียวงามดี
อืม ไปนมแหลมดีเนาะ
ค่ะ
นี่ไปนมแหลม
ลูกก็ย่นหนา
หน้าตาก็คุ้นคุ้นได้พี่น้องหน้าตาเป็นมิตรขนาดเลย <laughs> คุ้นเชื่องเมืองบัดยางครับนี่ นี่ครับบัดยางเมืองลูกสาวเพิ่นเป็นคนน่ะ ไปหาหมูติไปหาแม่ก่อนละ
ค่ะ
คุณหน้าผากเพิ่นน่ะโอ้ หลังนี่มีเปเลียนเลยแต่หลัง
ค่ะ
คุณน่ะ โอ้เป็นตาใหญ่ ไว้ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
นี่พี่น้องอู้งามๆเลยสองหมื่นเก้าพันแม่
ค่ะต่อรองได้เลยค่ะส่งฟรีอีกร้อยโลจ้ะ
คุณอะต่อรองนี่อีก ดีทั้งแม่งามทั้งลูกเนาะ
ค่ะ
โอ้แม่ ผู้เรียกเด็กงูอ้วนนะครับเด้องูน่าจะเลี้ยงมันบ้านนี่แหละเนาะ
จ้ะ
จะมันหัน เป็นกสิญากินดีแน่เนาะอ้วนดีครับอ้วนดีบ่จอยเลยครับแม่นี่
จ้ะ
ใบหูดำเครื่องใบเพิ่นเด้ครับนี่เครื่องดำล่ามซะพ่อลูกเพิ่นงามแหม เครื่องดำล่ามครับส่วนคอเล็บนั่นงามครับนี่ ทั้งลูกทั้งตัวแม่เพิ่นนั่นล่ะบ่มี บาดบ่มีเปื่อยดอกปีนี้ บ่เห็นว่า เป็นโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยครับบ่เห็น แสดงว่าปีนี้บ่ระบาดบ่เป็นนะ งามเลยครับเด้อตัวนี้
แม่สดลูกแรกเด้อนี่ป้า
ฮะ
แม่สดลูกแรกค่ะ
อืมแม่สดลูกสวยนี่นะครับ
แม่นค่ะ
ทักมาเลยครับ ครับพี่น้องครับเบอร์ที่ห้าครับอ่าเบอร์ที่ห้านี่ เป็นแม่ลูกลูกแม่คือกันโอ้ มีแต่ งามๆเลยครับแม่ลูกมือนี่ มีแต่เนื้อดีๆเนื้อในนั้นเลยลูกจักเดือนเนาะครับนี่
ลูกได้สองเดือนจ้ะ
สองเดือน
ค่ะ
อืมลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ลูกตัวที่สองค่ะ
ตัวนี้มีพอบ่
บ่มีค่ะ
ลูกได้สองเดือนนะครับเด้อเอาบ่มีพอแต่ว่าเบิ่งจากเนื้อหนังมังสาเบิ่งจากแข้งจากขา
ค่ะ
น้ำใต้น้ำล่างครับความลึกของเพิ่นครับพุ่น นี่ครับเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเกิดมาจากพ่อใดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
วันนี้แม่นี่สูงหลายส่ำใดครับ
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
แม่ใหญ่เนาะ
ค่ะ
กระดูก
อ้วนๆหนาๆตันๆเลยค่ะแม่มัน
กระดูกดี นมนี่บ่มีติ่งอ๋อนมจับหางพอดีดีเลยครับแม่นี่เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก
ค่ะ ค่ะ
ต้นหางแม่ใหญ่สูงเท่าใดก็
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
น้ำล่างแม่ยอดอุ่นโตเลยพี่น้อง ยังเบิ่งริมนี่ก็บ่มีตำหนิหรอกครับ ยังเบิ่งหนาอ่าหนางามอยู่เด้
ค่ะ
โอ้มื้อนี้แม่ลูกมีแต่อ้วนๆว่ะพี่น้องบ่จ่อยเลย
ค่ะ
บ่มีตัวจ่อยเลยมื้อนี้ ว่าหนังข้อลูกไหม หน้าขามีจุดดำด้วยครับเด้อนี่ติดบทมาพอสมควรน้ำลาง พูดนะน้ำลางเพิ่น เงาอลาดอยู่เด้นมจับหางพอดีพอดีเลยน้ำก็นมก็สวย ลูกหนังหน้าหน่ะ ครับราคาครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าค่ะส่งฟรีร้อยโลค่ะ
อ่า เป็นตาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อ สองหมื่นเก้า
ค่ะแม่
ต่อรองได้อีก
ค่ะ
ส่งฟรีอีกร้อยโล
ค่ะ
นี่เป็นไง
แม่หน้าหนาใหญ่ๆอ้วนๆนั่นตันเลยค่ะแม่มัน
อ่า แม่ตันดีเนาะ
ค่ะ
ให้เนื้อดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยดิ
ค่ะ
ได้ส่งแม่มาเลยลูกเพิ่นก็ได้ ได้ลูกสีแดงก็แม่อยู่เจ้าเครื่องดำงามๆครับแม่
ค่ะ
แม่ลูกชุดนี้ เบอร์นี้เลยครับทักมาเลยครับนี่ ให้ไล่ครับเบอร์ที่หกครับ เป็นชุดแม่ลูก ลูกแม่คือกันแต่ว่างามบาดเนี่ย
ค่ะ
แม่ก็เลี่ยมดี ทรงงามลูกเนี่ยโอ้ยครับเนี่ยเนี่ยหนัง
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งนะคะเนี่ย
อ๋อ ลูกสาวเคฟสามหนึ่งจักจักเดือนครับ
ค่ะ แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนอู้
จ้ะ
แปดเดือนด้วยพี่น้องเนี่ย
ตัวนี้มีใบแล้วค่ะ
เอกสารมี
ค่ะมีค่ะ
อันลูกเพื่อนนี่สูงถึงถึงร้อยสามไปครับนี่
ถึงแล้วค่ะป๋า
ประมาณเนาะ
ค่ะ
บริวัดด้วยครับผมกาวคือกัน <laughs> เออเอาพี่น้องก็ไปวัดเอาด้วยครับเด้อ
ค่ะ หอดอยู่ดอกค่ะ จ้ะแต่ว่าสิดือลูกมันอันนี้
เป็นหยังครับเอาเบิ้งมาเบิ้ง
จ้ะ
ผมมันเป็นต่อๆเป็นก้อนๆ
จ้ะเป็นต่อๆค่ะจะเป็นก้อนแข็งค่ะแข็ง
มันแข็งบ่ อ๋อเป็นแข็ง
จ้ะบ่มีผลกับการเจริญเติบโตของเขาหรอกค่ะ
อ๋อ อืมเป็นก้อนบ่เก็บมันบ่เก็บเนาะ
ค่ะแข็งบ่เป็นหยัง ค่ะบ่เจ็บค่ะแข็งแล้ว
อ๋อเป็นปกติของเพิ่นละ
ค่ะ
เหลี่ยมลำตัวคอแข้งขาดีนี่ครับนี่ นี่ลูกสาวตัวตัวที่ไหนเพิ่นครับลูกสาวตัวนี้
ลูกสาวตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สอง
ค่ะ
มาเบิ่งแม่ แม่ก็ถือว่าโครงสร้างดีโอ้ดำเต็มตัวนี้แม่เครื่องไง ราคาดำเต็มเลยครับเด้อ สูงเท่าไหร่เนาะครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบห้าค่ะป๋า
เห็นเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ามีร้อยสี่สิบห้า
ค่ะเชื่องเชื่องทุกโต
ครับแม่นี่ครับแดงฉ่ำทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเด้อ
ค่ะ
โครงสร้างก็ดีลำตัวก็งามคอขาเล็บนมเนิ่มดีหมดครับนี่
ค่ะ
นี่ครับนี่ข้อยหางพุ่นอ่ะอ้วรั่วคอนี่ตรงดีสำเร็จเนาะเล็บซักอืม
ค่ะ
ราคาครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าส่งฟรีร้อยโลค่ะ
โอ้ยน้องสองหมื่นเก้า
ค่ะ
แต่ลูกแม่กับเจ็บอยู่สองหมื่นหนึ่งตัวนี้
ค่ะ เปิดราคาเดียวกันมากตัวใด
เลือกเลยที
จะเลือกเลยค่ะ
สองหมื่นเก้า
ส่งฟรีร้อยโลลดได้พร้อมค่ะค่ะ
ลดได้อีก
ค่ะลดได้อีกค่ะ
ส่งฟรีอีกร้อยโล
ค่ะ
สุดยอดครับมือนี้ ผู้ใดเบิ่งพ่อเบิ่งศพ พอฝ่าโทษนะครับเด้อ <laughs> พระเจ้าสิเอาไปก่อน
แมน <laughs> ค่ะงาม
มันสวยมันสวยเนาะ คมใหญ่ระดับนี้ราคานี่นี่
จ้ะ
บ้า
ตะลูกก็เกือบสองหมื่นแล้วปะ
ครับแมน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  งามอยู่หรอกครับเป็นตะเลียงอยู่ มาเบิ่งตาจริงก็ได้เนาะ
ค่ะ
อืมมาต่อมาติมาชมอยู่พี่ก็ได้ แต่ว่าสิบ่ทันเพิ่นเด้นี่เห็นมา ท่านมาจำให้ก่อน <laughs> ว่าราคานี่ว่าเกรดนี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้เบอร์ที่หกเนาะ
ค่ะ
วันนี้เบอร์ที่เจ็ดครับบัดนี้
นี่ค่ะ
อ่ามาเบิ่งเลยครับนี่ อันนี้กับแม่ลูกลูกแม่ด้วยนี่
ค่ะ
ลูกอู้ขึ้นหนาดีแท้
ค่ะ
แต่ว่าแม่นี่บ่ใหญ่ปานใดเด้นี่
ค่ะ แม่สูงร้อยสี่สิบปะ
แม่สูงร้อยสี่สิบประมาณ
ค่ะป้าประมาณร้อยสี่สิบ
แม่ก็สิตกน้ำเลี้ยงอยู่เด้นี่แม่นี่เนาะเบิ่งจากช่วงนั้น
ค่ะ แม่สดลูกแรกนะคะปะ
โอ้ลูกแรกเลยบ่
ค่ะ ลูกแรกค่ะ
โอ้งัวปล่อย
หัวนมค่ะหัวนมสวยๆเลยปะไปลูก
งัวปล่อยเลี้ยงน้ำบ้านน้ำซองเฮานี่ล่ะนี่เนาะเบิ่งทรงเนาะ
แม่ ค่ะ
นี่ว่าไทยบ้านโอ้แต่ให้ลูกคือคักถึงเหรอ
ค่ะ ลูกสาวช็อกโกแลตนะคะเนี่ย
ป๊าด เบิ่งลูกเด้อพี่น้องเด้อลำตัวยาวหนาย่นเลยเรื่อง
ค่ะ
ลูกสาวช็อกโกแลตลูกแรก
ค่ะ ค่ะ ลูกแรกค่ะมีใบค่ะป๋าอายุสองเดือนค่ะ
อายุจักเดือน สองเดือนไม่พี่น้องนี่สองเดือนนี่นี่
นี่ขนาดสองเดือนนั่นเนี่ย
เนี่ย ขนาดสองเดือน ขั้นเจ็ดแปดเดือนถ้ามูเขานี่เฮ็ดจังไดนี่บ่
ค่ะ
อาญะโอ้แม่นี่ให้ลูกดีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เห็นว่าเพิ่นตัวน้อยๆบ่ใหญ่ปานใดนี่ น้ำนมเพิ่นดี
ค่ะ
เครื่องดำดีซำเนาะ
ค่ะ
บ่มีตำหนิดอกครับแม่นี่ ให้ลูกนี่มา เกินโต โอ้ยอยากเอาไปเบิ่งพัฒนาการเด้เนาะ
<chuckles>
เรียกว่าจักสี่ห้าเดือนนี่มันจังใดนะ
ค่ะ
คุณนี่ดีนี่มันคือสิเรียนคือสิเฟียนมน้ำนมน้ำนมน้ำน้ำเรียนนะแดงดีคักเนาะ
ค่ะ สีงามทั้งแม่ทั้งลูก
แดงดีคักดีแน่นะพี่น้อง
ค่ะ
นมแม่ก็ดีดีเด้แต่แม่นี่นมหวานเติบเด้อผมว่านี่ พอขาเล็บกับ เป็นงัวน้ำนมหวานเติบ นมดีเติบ งัวอยู่กับน้ำนมเด้อครับเด้อการให้ลูก ตัวน้อยๆสิให้ลูก แบบนี้นี่น้ำนมเพิ่นดีหลาย
ค่ะ
เป็นตาจับไปเลี้ยงเนาะ
ค่ะ
ราคาครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
อืม สองหมื่นสามพันห้าร้อย
ค่ะ ส่งฟรีอีกร้อยโลค่ะ
ส่งฟรีอะไรโล
ต่อรองได้
ต่อรองอีก
ค่ะ
บัดนี้ปีหน้าได้เลยลูกสองหมื่นปีหน้าได้แท้ครับ
แม่นค่ะ
ปีหน้าก็เดือนหลังเมษาไปพุ่นเนาะ
ค่ะ
ลงไห้ลงหน้าเนี่ย เดือนหกเดือนเจ็ดนี่ได้แค่สองหมื่นผมว่า
ค่ะ
หน้าตาแม่ก็งามๆดอกครับ แม่เพิ่นก็สิตกน้ำเลี้ยงแน่น้อยเดียวเด้อครับแต่บ่จอยบ่จอยเด้
ค่ะ
หูสั่นๆย้อนลูกเพิ่นกินนมหลายเนาะสังเกตเบิ่ง
ค่ะ น้ำนมดีค่ะป๋า
อืมเป็นว่าน้ำนมดี
เต้านมนี่สุดยอดเลย
โอ้ยอ่อนซ้อนเลยลูกแม่นี่แม่
ค่ะ
มันอุรั่วดีนะพี่น้องนี่เบิ่ง
ค่ะ
ได้ลึกได้อุรั่วแม่เบิ่งท้ายไง ลำคิงลำตัวดีดีลูกสาวเพิ่นน่ะ เอาเอาครับเป็นแม่ว่าจะให้ลูกเก่งครับสีนี่ฉ่ำถึกแดดได้เหลี่ยมยาบๆเลย ปานงูแสงหมดแล้วนี่ ถึกแดดนะ
ค่ะ
เหลี่ยมมา ครับจะพลาดครับ เป็นตาเลี้ยงครับ
แม่น ราคาสบายกระเป๋าค่ะ
อ่าค่าสบายกว่าเป๋าอีก
<chuckles>
เบอร์ที่แปด
ค่ะ
เป็นงัวสาวน้อยๆครับอายุจักเดือนครับ
ค่ะ อายุเจ็ดเดือนค่ะ
ลูกพ่อใด
ลูกสาวช็อกโกแลตค่ะ
โอ้ยแดงดีแท้
ค่ะ
ว่าจะใส่เมามาทายเด้อพี่น้อง
แม่น <chuckles> เพิ่งลง
แบบนี้นะครับนี่ปันกบถึงเบ็ด
เพิ่งลงจากรถค่ะ
<laughs> ธรรมดาครับหนึ่งว่าจะใส่เมามานี่พูดน่ะพูดน่ะเอ้ยเนื้อตัวเนื้อตัวดีเนาะ
ค่ะ
อันนี้มีใบบ่
มีใบค่ะ
อืมอายุเท่าไหร่ก่อน
อายุเจ็ดเดือนค่ะ
สูงกะประมาณร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ
ร้อยยี่สิบห้า
ตัวนี้
สีงามครับ
ตัวนี้สิบอกราคา อั่น รับเองหน้าคอกแล้วค่ะบ่รวมส่งนะคะ
โอ้เพราะมันมันตัวน้อยสิ
จ้ะมันเป็นงัวหลักพันค่ะ
โอ้เอาราคามาเลยครับ
จ้ะ แปดพันเก้าค่ะ
นี่ไม่เด็ดเลยดิ
ค่ะแปดพันเก้ารับเองหน้าคอกค่ะ
ได้งามๆเลย อันนี้พี่น้องรับเอาด้วยครับเด้อ
ค่ะ
ได้ว่าขันเฮาส่งให้กิโลละสิบห้าบาท
ค่ะแม่นค่ะ
นี่ครับ
ราคานี้ไม่รวมส่งค่ะ
ราคาราคานี้เลย ราคานี้บ่ให้ต่อ
ค่ะบ่รวมส่งค่ะค่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามันราคา
หลักพันค่ะ
มันต่ำแล้วราคาหลักพัน
ค่ะ
แปดพันบาทแดงฉ่ำ
แปดพันเก้าป่ะ
ฮะ
แปดพันเก้าร้อยค่ะ
เออแปดพันเก้าร้อย
ค่ะ
แดงฉ่ำ
ค่ะ
โอ้ยแดงงามเนาะอ๋อเป็นตาเป็นตาครับมือนี้มีทั้งหมด
แปดเบอร์
แปดเบอร์แปดรายการ
ค่ะ
พี่น้องอ่ามือนี้ว่าเด็ดเด็ดเด้ราคาสำนีว่าใส่นี่ส่งนี่ครับผมว่ามันมือนี้ราคางามเติบบ่เรื่องราคาเนาะแล้วก็ตัวงัวเป็นตัวดีเติบด้วยครับเด้ออ่าตาไฟฟาร์มครับตาใสฟาร์มครับอีกทีนึงครับอ่าบ้าน
บ้านน้องเม็ก
น้องเม็กเนาะ
ค่ะ
คันพี่น้องสิมาเบิ่งมาจับมาบายมาต่อมาตีเอาดิอยู่บ้านน้องเม็กเด้อครับเด้อมาหม่องนี้บ้านน้องเม็กอ่าตำบลน้องเม็กอำเภอนาเชือกครับจังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะ
ส่วนเบอร์โทรติดต่อค่ะนี่ครับผมเพิ่นอยู่นี่เนาะครับเนาะอันนี้ อี พี สองครับงามสมสมราคามีอย่างอีกบ่ครับ
บ่มีค่ะ
อ่ะบ่มีกับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมมานั่นออนทัวร์ตาใสฟาร์มสวัสดีครับ
ค่ะ